สวัสดีค่ะ ก็ที่ปรึกษาการขายโตโยต้าสุวรรณภูมิสาขาเพชรเกษม แปดสิบเอ็ดทับสาม นะคะ มาส่งมอบความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Merry Christmas ลูกค้ากันก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ กับรถสวยๆ คันแดงที่อยู่ข้างๆก็ตอนนี้ แต่ส่งมอบความสุขเพิ่มเติมให้สำหรับแคมเปญพิเศษของโตโยต้ามอบให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่จองรถเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงสิ้นปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัว Yaris Hatchback Yaris Ativ Corolla Altis ที่เป็นรุ่นไฮบริดนะคะ จี อาร์ Sport แล้วก็ Revo ทุกรุ่น จองเข้ามาปุ๊บลุ้นรับเลยค่ะ รางวัลใหญ่รางวัลที่ หนึ่ง มูลค่า เก้าแสน บาทจำนวน เก้า รางวัล เอามาจ่ายราคารถที่เราซื้อไปได้เลยนะคะ หรือจะเป็นรางวัลที่ สอง บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ รางวัลนะคะ เอาไว้ซื้อสินค้าในเครือโตโยต้าได้เลยค่ะ รางวัลที่ สาม บัตรกำนัลนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เอามาเป็นส่วนลดค่าซ่อมบำรุงได้ อันนี้จำนวนรางวัลอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รางวัล นอกเหนือไปมากกว่านั้นต่อให้ลูกค้าเนี่ยได้ สาม รางวัลข้างต้นแล้ว เรามีรางวัลพิเศษลุ้นเพิ่มเติมให้นะคะ มูลค่า หนึ่งแสน บาทจำนวน เก้า รางวัลค่ะ จะเอามาเป็นส่วนลดราคารถ หรือว่าจะเอามาเป็นส่วนลดค่าซ่อมบำรุงก็ได้นะคะ อันนี้เป็นแคมเปญจัดให้ได้เฮที่โตโยต้าเขาตั้งใจมอบเป็นของขวัญพิเศษให้กับลูกค้าโตโยต้าเลยฉะนั้นลูกค้าท่านไหนที่จองเข้ามาตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนแต่ยังไม่ได้รับรางวัลยังไม่ต้องหมดหวังนะคะ เขาจะจับรางวัลทุกๆ สัปดาห์ไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายวันที่ สิบ ของเดือนมกราคมปีหน้า ฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้รางวัลเนี่ยรายชื่อของเราก็ยังคงอยู่ในสัปดาห์ต่อๆไป นั่นหมายความว่าเราจองยิ่งเราจองไวเมื่อไหร่โอกาสในการลุ้นรางวัลเราก็จะมีมากกว่าคนอื่นๆ และต่อให้ลูกค้าท่านไหนนะคะ ได้รางวัลที่หนึ่ง สอง สามไปแล้วสามารถลุ้นรางวัลพิเศษเพิ่มเติมได้ที่ว่ารางวัลละ หนึ่งแสนมีเก้ารางวัลนะคะรับเพิ่มเติมได้อีกนะคะคุ้มแล้วคุ้มอีกยังไงรีบจองกันเข้ามานะคะแล้วก็รางวัลแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบยากเลยลูกค้าของก็คันก่อนหน้านี้ที่ว่าก็ลง YouTube ไปคันพี่อลิสยาได้ไปแล้วนะคะบัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะยินดีกับพี่อลิสยาด้วยและเจ้าของรถคันแดงของก็คันนี้ก็โชคดีเหมือนกันได้บัตรกำนัลไปอีก หนึ่งหมื่น บาทและนะคะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าของก็ทั้งสองท่านด้วยนะคะแล้วก็ ลูกค้าเจ้าของรถคันนี้โชคดีไปยิ่งกว่านั้นนะคะออกรถคันนี้ทั้งคันใช้แคมเปญเพียงแปดร้อยบาทวันนี้เลยอยากจะมาอวดให้ดูกันว่าแปดร้อยบาทของก็ ออกรถได้ได้ได้จริงอีกหรือเปล่าอยากจะมาย้ำกันให้อีกสักคันหนึ่งและนะคะรถสีแดงจะสวยขนาดไหนติดอุปกรณ์บางชิ้นเข้าไปมีอะไรโดดเด่นเข้ามาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ Revo สองจุดสี่ Prerunner รุ่น Rocco สีแดงนะคะปกติรุ่น Rocco เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้กับสีขาวมุกเนี่ยราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทฉะนั้นตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ดูด้านหน้าของตัว Rocco เลยนะคะจะเป็นเดิมๆของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะเน้นบึกบึนนะคะด้วยกระจังหน้าสีดำนะคะตัดด้วยแถบโครเมียมตรงนี้แล้วก็มีชุดตกแต่งกันชนหน้าของเขามาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ โอ้ยตัดกับสีแดงแล้วรู้สึกกระจังหน้าเขาจะโดดเด่นเอามากๆเลยนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้อยู่แล้วค่ะ ชุดไฟตัดหมอก นะคะของตัว Rocco เนี่ยเขาจะมีผ่อนแรงหลังมาให้แต่ว่าไม่ได้มีตัวโช้คฝากระโปรงหน้ามาให้นะคะก็เลยติดอุปกรณ์โช้คฝากระโปรงหน้ามาให้ลูกค้าเดี๋ยวก็จะเปิดใช้งานให้ดู เปิดให้ดูทุกๆคลิปนะคะเผื่อลูกค้าบางคนเพิ่งเปิดมาก็มาดูก็คลิปแรก นี่นะคะ เห็นไหมคะนิ้วเดียวจริงๆค่ะขึ้นเลยอุปกรณ์ของแท้ของ Toyota ค่ะ ซุ้มล้อของ Rocco ไม่ต้องแจ้งติดเพิ่มนะคะมีมาให้แบบนี้เลยเห็นไหมคะมันจะเชื่อมจากไฟตัดหมอกมาเลยนะคะเป็นเส้นสายเดียวกันเป็นชุดเดียวกันค่ะลายล้อก็จะเป็นล้อ แม็กขอบสิบแปด ของตัว Rocco เนี่ย ลวดลายเขาจะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นโดยเฉพาะของตัว Rocco อยู่แล้วนะคะคันนี้ก็ไม่ได้รีวิวสเปคอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะเพราะว่า ก็ได้รีวิวของตัวคันดำไปแล้วเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใครอยากรู้สเปคของ Rocco เพิ่มเติมไปกดในลิงก์ของคันดำนะคะคันนี้ก็จะให้ดูอุปกรณ์ให้ดูความสวยสดของสีแดงนะคะ แล้วก็ คันนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเพราะว่าลูกค้าขอเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษเพราะเขามองว่า Rocco ของเขาสวยอยู่แล้วเขาจะเลือกติดอุปกรณ์บางชิ้นที่เขาต้องการเท่านั้นนะคะก็รับเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษไปนะคะอุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเติมเข้ามาจะเป็นเบ้ามือจับสปอร์ตค่ะ สีแดงเป็นสีที่สปอร์ตอยู่แล้วนะ ติดเบ้ามือจับเป็นสปอร์ตเข้าไปเนี่ย เพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นเข้าไปให้อีกนะคะ ติดกันสาดแท้ของโตโยต้าเข้ามาให้ค่ะ คือทุกคันที่เป็นสี่ประตูเนี่ยก็จะติดเป็นกันสาดแท้ของโตโยต้าให้ทุกคัน ยกเว้นถ้าไม่ติดก็คือ ถ้าลูกค้าไม่อยากติดก็คือไม่ติดแต่ถ้าติดคือติดของแท้ให้เลยนะคะ ฟิล์มติดฟิล์มไฮคูลนะคะ คันนี้เลือกความเข้มที่สามบานหน้าหกสิบแล้วก็รอบคันแปดสิบ นะคะ รับประกันคุณภาพฟิล์มให้ลูกค้าเจ็ดปี นะคะ ที่จริงเนี่ย Rocco เนี่ยถ้าใครอยากจะติดไอตัวชุดคิ้วกันกระแทกก็สามารถติดได้นะคะ มันก็จะเป็นชุดเดียวกันกับตัวซุ้มล้อ ฝาถังน้ำมันก็คือสามารถติดเพิ่มเติมได้นะคะ แต่คันนี้เขาเน้นเอาดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ย้ำให้อีกทีเขาก็เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมมากมายนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูการตกแต่งภายในของ Rocco ตัวนี้กันบ้างค่ะ นี่ scuff plate ของแท้โตโยต้า เห็นไหมคะ มีอักษร Hilux เพิ่มความโดดเด่น ดูสปอร์ตขึ้นมาค่ะ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังเดิมๆของเขานะคะ ไม่ต้องทำนะคะ ตัว Rocco จะเป็นเบาะหนังสวยงามหรูหราแบบนี้มาแล้วนะคะ ภายในเดิมๆแบบนี้เลย ยกเว้นตัวกล้องหน้าแท้โตโยต้านะคะ ที่ว่าติดเพิ่มเติมมาให้ลูกค้านะคะ ทุกวันนี้จำเป็นมากๆเลยสำหรับการใช้รถบนท้องถนนนะคะ หลักฐานชิ้นสำคัญ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ให้ติดไปด้วยค่ะ roll bar roll bar ของ Rocco ส่วนใหญ่ลูกค้าเลือกซื้อ Rocco เพราะว่าอยากได้ roll bar ตัวนี้นะคะ บอกเขาชอบมาก ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นเหมือนที่ก็เคยบอกไปนุ่มอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีการปรับเปลี่ยนแหนบจากห้าแผ่นเหลือสามแผ่นนะคะ แต่ก็รับน้ำหนักได้มากเช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวไปดูการตกแต่งด้านหลังกันบ้าง liner มีมาแล้วนะคะ liner ของตัว Rocco เนี่ยมีมาแล้วนะคะ แล้วก็ มือจับของเขาจะเป็นแบบนี้เลย ใหญ่นะคะ โดดเด่นเป็นสีดำพร้อมด้วยอักษร Hilux เป็นอักษรโครเมียม เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ไม่ต้องติดเพิ่มนะของตัว Rocco เนี่ย liner ก็มีมาแล้ว แล้วก็ที่มีมาแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอุปกรณ์เปิดปิดฝาท้าย มีมาให้แล้วนะคะ นี่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แล้วก็จะมีล็อกยางอะไหล่ที่ติดมาให้ลูกค้าด้วย ป้องกันการโจรกรรมนะคะ ติดล็อกยางอะไหล่แท้ของโตโยต้ามาให้ลูกค้าแล้วด้วยค่ะ ทั้งคันนี้ใช้เงินออกรถเพียง แปดร้อย บาทเท่านั้นอย่าลืมนะคะ แต่ก็ย้ำเงื่อนไขกันให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ย อาจจะงงนิดนึงว่ามันใช้ได้ยังไงนะคะรถทั้งคันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแปดร้อยบาทย้ำเงื่อนไขกันไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าสองนะคะเป็นลูกค้าที่ใช้รถยี่ห้ออื่นยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นชื่อของตัวเองครอบครองรถเกินสามปีสามก็คือเป็นพนักงานบริษัทที่อายุงานเกินสามปีทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะย้ำนะคะต่อให้มีสามข้อข้างต้นแล้วลูกค้าต้องดูรายได้ด้วยนะคะรายรับต้อง cover กันกับตัวค่างวดและที่สำคัญนะคะประวัติลูกค้าต้องเป็นประวัติดีนะคะไม่ว่าจะเคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรก็ตามแต่ที่โชว์ในบูโรนะคะลูกค้าต้องไม่มีประวัติล่าช้าฉะนั้นถ้าลูกค้าเข้าตามเงื่อนไขที่ก็แจ้งไฟแนนซ์ไม่มีปฏิเสธสามารถใช้ตามเงื่อนไขที่ก็แจ้งได้จริงๆนะคะและย้ำกันอีกทีนึงนอกเหนือจากว่าแคมเปญแปดร้อยบาท ที่จัดให้แล้วนะคะแจ้งนิดนึงว่าไอ้แคมเปญแปดร้อยเนี่ยสิ้นปีนี้มีมีแน่นอนยังมีให้ลูกค้าแน่นอนแล้วก็แคมเปญแรงมากๆด้วยช่วงปลายปีนี้ยังไงสอบถามกันเข้ามานะคะต้องขอประทานโทษลูกค้ามากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ทิ้งข้อความเอาไว้เราตอบลูกค้าไม่ทันจริงๆเพราะว่าลูกค้าจะโทรกันเข้ามาทั้งวันขออนุญาตเป็นการโทรเข้ามามากกว่านะคะเพราะว่าจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนชัดเจนโทรมาก็ไม่รับโทรหาคุณนุ้ยหรือสักพักรอเราติดต่อกลับใหม่เพราะว่าบางทีเรารับสายลูกค้าไม่ทั่วถึงจริงๆต้องขออภัยลูกค้าอย่างมากๆเลยอยากขายลูกค้าทุกคนนะคะบอกไว้ก่อนเลยยังไงก็ลองปรึกษากันเข้ามาค่ะแล้วก็ ย้ำกันอีกทีนึงออกรถแปดร้อยได้แคมเปญปลายปีก็ ของแถมเยอะหรือจะเลือกเอาดอกเบี้ยพิเศษพิเศษก็มีให้นะคะแถมยังได้ลุ้นรางวัลอย่าลืมว่าจองภายในสิ้นปีนี้ลุ้นรางวัลไปจนถึงจับจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเป็นวันที่สิบมกราคมของปีหน้านะคะยังไงรีบตัดสินใจแล้วก็รีบจองกันมาเยอะๆนะคะฝากแคมเปญส่งท้ายปีเอาไว้ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวก็จะพาไปทำความรู้จักกับลูกค้าของก้อกันบ้างได้รับโชคสองชั้นเลยออกรถแปดร้อยด้วยแล้วก็ได้บัตรกำนัลไปด้วยไปพบกับลูกค้าที่โชคดีท่านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะนี่ก็คือคุณพีทแล้วก็คุณหญิงแล้วก็มีตัวน้อยน้องพร้อมมารับรถกับเราวันนี้ด้วยนี่ก็คือเจ้าของรถรีโว่คันแดงคันนี้เองขอแสดงความยินดีกับคุณพิษแล้วก็คุณหญิงมากๆเลยนะคะโชคสองชั้นเลยนะคะแคมเปญใช้เงินออกรถแปดร้อยบาทได้ด้วยแล้วก็ยังได้บัตรกำนัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเอาไว้ใช้ด้วยสำหรับซื้อสินค้าในเครือโตโยต้ามีคาถาดีหรือเปล่าคะ
<laughs> มีมีเซลล์ดีครับ
เอามีเซลล์ดีนะคะตอบได้ดีมากนะคะจะบอกว่าของคุณพิษเนี่ยใช้แคมเปญออกรถแปดร้อยไฟแนนซ์ผ่านไวด้วยนะคะได้บัตรกำนัลด้วยแล้วก็รถได้ไวกว่าที่คิดด้วย
ครับ
ของคุณพิษโชคดีมากๆนะคะ เดี๋ยวถามคุณพิษนิดนึง ก่อนจะโอนจองอะค่ะคุณพิษเคยคิดไหมว่าแคมเปญตัวนี้คุณพิษจะสามารถใช้ได้จริง
ตอนแรกคิดว่าไม่ได้เหมือนกัน
แต่เราคิดว่าไม่ได้แต่คิดว่าเรามีสิทธิ์เราก็เลยลองลองจองเข้ามาดูใช่ไหมคะทีนี้พอจองเข้ามาปุ๊บวันหนึ่งก็โทรไปบอกคุณพิษแคมเปญผ่านแล้วนะใช้แค่แปดร้อยบาทคุณพิษรู้สึกยังไงบ้างคะวันนั้น
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ดีใจครับ
ดีใจระหว่างระหว่างทึ่งเซอร์ไพรส์กับดีใจคุณพิษมีความรู้สึกไหนมากกว่ากันตอนนั้น
รวมกันหมดเลยครับสามอย่าง
พร้อมๆกันนะคะ นะคะอยากให้ลูกค้ามายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะว่าแคมเปญของเราเนี่ยสามารถใช้ได้จริงคุณพิษพอจะรู้ไหมว่าทำไมคุณพิษถึงสามารถใช้แคมเปญตัวนี้ได้พอพอจะทราบไหมคะ
คือหนึ่งเลยผมเป็นลูกค้าโตโยต้าเก่าด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ ก็นะ <laughs> ประวัติดี
ประวัติดีบอกด้วยความภาคภูมิใจได้เลยค่ะ
ครับ
เราเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าและเราก็เป็นลูกค้าประวัติดีเราสามารถคือเอาง่ายๆว่าเราสามารถออกรถได้แบบภาคภูมิใจได้เลยเราสร้างประวัติเครดิตมาดีตั้งแต่ต้นใช้ให้มันคุ้มหน่อยเพราะว่าดอกเบี้ยอะไรก็ได้พิเศษของแถมก็ได้นะคะดอกเบี้ยไม่ได้กระโดดเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
มาเห็นรถวันนี้รถคันสีแดงของเราเป็นสีเป็นสีที่ทุกๆคนลุ้นว่าตัวจริงจะเป็นยังไงคุณพิษมาเห็นแล้วสีแดงคันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากครับ
สวยถูกใจนะคะ
ถูกใจครับ
อ่าเท่สปอร์ตมากเลยติดอุปกรณ์บางชิ้นเข้าไปเนี่ยถือว่าเข้ากับรถมากๆนะคะแล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะไปส่งมอบรถนะคะนี่คือหนึ่งกระบอกเสียงแล้วเดี๋ยวให้คุณพีชช่วยประชาสัมพันธ์ให้ก็นิดนึงเผื่อลูกค้าท่านไหนกำลังตัดสินใจซื้อรถอะค่ะอยากได้รถสวยๆแคมเปญดีๆโชคดีแบบคุณพีชทำยังไงดีคะ
ก็ติดต่อมาที่ทางช่อง YouTube เนี่ยครับผมดูจากช่อง YouTube แล้วก็ติดต่อทาง
เบอร์โทร
เซลล์ก้อเซลล์นุ้ยมา
อ่าเบอร์โทรค่ะ
ครับ จะมีขึ้นอยู่ที่ผมเห็นขึ้นอยู่ที่หน้าจอ ใช่ที่ YouTube เลย
อ๋อ แล้วทำไมตัดสินใจที่ทำไมถึงตัดสินใจกดเข้ามาที่ช่องก้อคะ
ก็แคมเปญแปดร้อยเนี่ยแหละครับ
แคมเปญแปดร้อยนะคะโอเคเห็นไหมคะใช้ได้จริงออกรถได้จริงนะคะแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้ได้จริง แล้วก็ได้รางวัลจริงๆนะคะรางวัลที่โตโยต้าจัดให้ได้เฮอย่าลืมว่าลูกค้าท่านไหนที่จองไปแล้วตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนยังลุ้นได้ถึง สิบ มกราคมลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่จองมีสิทธิ์จองได้ถึงวันที่ สิ้นปีนี้นะคะก็จะโชคดีแบบคุณพิษแบบนี้นะคะยังไงเนี่ยช่วงนี้ก็จะปีใหม่แล้วขอให้ลูกค้าทุกท่านของก้อนนะคะที่กำลังยื่นเรื่องไฟแนนซ์อยู่นะคะขอให้ไฟแนนซ์ผ่านทุกคนนะคะอยากซื้อรถรุ่นไหนก็ขอให้ได้ดังใจนะคะแล้วก็ขอให้ แคมเปญจัดให้ได้เฮของโตโยต้าขอให้ลูกค้าทุกๆคนโชคดีแล้วก็ของคุณพิษเนี่ยได้รางวัลไปแล้วบัตรกำนัล หนึ่งหมื่น บาทคุณพิษสามารถลุ้นต่อได้สำหรับแคมเปญ พิเศษ หนึ่งแสน บาทนะคะคุณพีทได้แล้วอย่าลืมก้อด้วยนะคะ
ครับไม่ลืมครับ
โอเคค่ะลูกค้าทางบ้านอย่าลืมนะคะรีบตัดสินใจนะคะ โชคดีอาจเป็นคุณนะคะอย่ามัวรอช้าค่ะเดี๋ยวก็กับคุณพีทขอลาไปไปส่งมอบรถกันก่อนนะคะยังไงก็โชคดีปีใหม่นะคะลูกค้าทุกๆคนขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพีทบ๊ายบายกล้องค่ะคุณพีท
สวัสดีครับ บ๊ายบายลูก
น้องพร้อมบ๊ายบายกล้องเลยค่ะบ๊ายบาย